อ่าสวัสดีครับแม่ครูสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สุผู้สุคนเนาะค่ะ ค่ะ คือมื้อนี้นะคะ คุณแม่ดวงพรดันงามาจากนครพนมเนาะค่ะ
ครับผม
เพิ่นได้นำนางรำค่ะ มารำถวายปู่ถือว่าหรือว่า มารำแก้บนก็ว่าได้นะคะเพิ่นมีโชคมีลาภมีโชคมีหมานได้แวะมากราบปู่นะคะ แต่ว่าแม่ครูบ่อยู่ค่ะเพิ่นก็มาขอพรจากปู่เพิ่นก็ได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมานเลขสามตัวตรงเนาะค่ะ
ครับผม
เก้าศูนย์สามแม่นบ่แม่ เก้าศูนย์สามเพิ่นก็เฮ็ดต้น เงินมาถวายปู่นะคะ ดวงพรดันงาพร้อมกับ พวงมาลัยและก็บายศรีนะคะก็ให้ มีทิปให้ นางรำโอ้บ่แม่นนางรำทีมงาน <laughs> อันแม่ครูนะคะนี่ของแม่ครูสาธุค่ะขอขอบคุณขอบคุณหลายๆนะคะ นี่ของเอก นี่ของแอดยิม
ขอบพระคุณครับ
แล้วก็ของแตงโมค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็มีการย่าวขาเหียนหนักหน่อยคนละหนึ่งร้อยบาทนะคะ
สาธุสาธุครับ
ค่ะ พร้อมกับพวงมาลัย เพิ่นก็นำนางรำมาคนละร้อยแล้วเนาะค่ะนางรำ พร้อมกับบายศรีนะคะ ค่ะ ความเชื่อและศรัทธาเนาะค่ะ มันจะเกิดบางเทื่อบางที่ลูกคนอาจจะเบิกบุญบ่ทันได้นะคะก็รองวดนี้ลองเบิ่งเฮาก็ฟังคลิปดีๆเนาะค่ะ
ครับผม
ฟังคลิปเบิ่งคลิปดีๆ เพราะว่าบางเทื่อบางที่ปู่ให้แล้ว แต่ว่าเฮาก็ บ่ทันมีโชคเฮาก็ได้ยินบ่มักจั่งซี้นะเนาะ อ่า เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาสินิมนต์ปู่ให้แล้วก็นางรำก็สิได้ขึ้นมาเอาทิปนำปู่ตรงนี้
ครับผม ครับผม
นางรำเก้านาง
ครับ
เออนะ แกงครั้งนิมนต์ปู่ตาปู่คือพระค้าปู่ผู้ปู่บุคุมเจ้าคือเจ้าท่านเจ้าป่าเจ้าโต๊ะสักการะบูชากราบไหว้เทพไทยเทวาทุกพระองค์ วันนี้เป็นมื้อแข็งวันดีวันนี้เป็นวันที่ชาวแปดหมดมือหมดมือใช่ไหมเอ็ม
ครับปู
ชาวแปดพคสองห้าหกหกมีการรำถวายองค์ปู่พญานาคปู่อนันตนาคราช พร้อมกับปู่สุโกธนาคราชทุกหมู่เหล่า ไม่ใช้หนัก พร้อมกับองค์ปู่คือพระขาวเลขคือเก้าเก้าแปดเลขคือเก้าเก้าแปดพร้อมกับปู่ตาผู้สุดโตเก้าเก้าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด ขักหนึ่งเนาะ
ครับปู
โอ้มือหนึ่งนั่งร่ำกับมือผู้งามงามโต๊ะโต๊ะกับจังแมงจังน้องมาผู้งามคักเถอะลืม
ถือใจบ่ปูถือใจบ่
เอองามงามมาเก่าพะนางอืมโอ้จังมันคักมันเนี่ยเนาะลืมเนาะ
ครับปู ครับปู
เออเวียงว่างเวิงเวิงว่างมาไก่งือ
<laughs>
เลี้ยวหัวพูนหัวคือ ไม่คือคือเฮ็ดอีหยัง ลืมเอ้ยว่าโทษเสียงมาคือสิได้คือลืมเนาะ
เสียงรอคือเก่า
เสียง
อืม
ละปู
เสียงถือฝนบ่ปู่
อืมคือมันเสียงคือผมมันมันตากหมอกนะน้องลืมเนาะ
บ่แม่นเสียงเละ
ตากหมอกและตากฝนด้วยลืม
ครับปู
อืมเมื่อคืนเนี่ยไปจำถึงว่าท่านลืม
ครับ
พาทีมงานไปจำถึงลืมโอ้ยพอบ่อยากเว่าคุณหายย่านเพิ่นอยากอายโตเรื่องลืม
เป็นหยังล่ะปู
ไปนอนโกนให้เพิ่นเบิ่งเบิ่งเบิ่งยืมเป็นนางภาวนาจังได้อีนางขายเหี่ยเนี่ยเป็นห่าง อืม
ขายเห็นให้เป็นไห้เดี๋ยวปู
อีนางขายเหี่ยวัดไปพุ่นน่ะปากแห้ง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  คือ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 โอ้อยากให้เขาเบิ่งปากแล้วคือ มันอีนางมันคือแต่ว่ามันเงินปืนของทั้งปากว่า ว่าแต่อีนางขายเหี่ย
อยู่ที่ปู
ว่าจะไปคือบ่ เป็นนอนควงหน้าบ้านพ่ออยู่หั่น ปากแห้งแห้งแห้งแผ่เว้ยรู้ปากแกบแกบมาเริ่มดังขึ้นแมบแมบขึ้นบนสภาพเริ่ม
ครับปู ครับปู
แล้วก็ให้ปากขึ้นจูจูนะเริ่มเออแล้วก็นอนกด ปากโค้งมาเงื่อนปืนให้เฮี้ยนคอตัวว่ะเงื่อนปืนให้เฮี้ยนคอคือเริ่ม
นี่เปิดเยี่ยมปู
ครับปูใส่ปืน
เออเว้าให้มันถึงได้ยืมแล้วเว้าเว้าหลายตั้งใจเขาก็ยืม
ยิงปืนใส่เงี้ยนปู
โอ้ยขอปู่ตาได้ที่เก้าเก้าเจ็ดไง
ครับปู
ป่าที่เขา มันอีนั่งขายเหี่ยตัวมันมายิงปืนลูกอยู่พ่อก็เลาะเบิ่งมาขึ้น ขนาดมาว่าตั้งใจภาวนาว่าขันเรื่อง
ครับปู
เออว่าจับขืนหรือพอว่าขันบอกกับทางขืนน่ะนะ พอได้งานบอกว่ามันผู้นั้นมายิงปืนพิ้วพิ้วพิ้วรู้หรือว่าขันถ้าไปเบิ่ง ปากก็นั่งขายเหี่ยโอ้ ยืม
ครับ
คือเบิ่งสภาพเรื่องเด้อ
ครับปู
ปากแกบๆมาเรื่อง เออเงี้ยปืนคือว่าพิ้ว พิ้วว่าแข่งโอ้ย ว่ามันปืนเรื่องงามว่าแข่งพอวัน
ปืน
เออไปเงินกูหนาบ้านพออืมมาเปิดเจ้าค่ะ เออเขาน่ะตั้งมกตั้งใจไปบำเพ็ญเพื่อภาวนาว่าค่ะ กว่าจะไปเงินปืนพิ้วพิ้วพิ้วกันค่ะวันนี้เนาะ
ครับปู
อืมอ้าวไม่เป็นไรอืม ถือว่าได้ไปนะคือมั้ย
ครับปู
เออพ่อว่าเป็นยังดอกพ่อว่าถือพ่อชาดอกรำคาญเด็กหน่อยทุกมือหนึ่ง เบาหงักไรเออ
ครับ
เออฮันแค่กับปากหงักปากเปลือกเรื่องหอยขังคือกัน ชุ่มดังแบบแหมมันอยากลืมท่วมก็ลืม
ครับปู
อืม ก็คือชุ่มปากหวานนี่
ครับ
เออชุ่มปากหวานข้าดูนางว่า เอาว่ากระเป๋าเพื่อนเนาะ
ครับปู
ปากหวานหวานน่ะเออชุ่มดังแบบว่าเอาหงักตัว อืมอ่ามาวันนี้เออนั่งหนังบุก ขายรับขันก่อนนะลูกนะมามาอืมรับขันอืมขอใครอืมของนางดวงพรดังงาใช่ไหม
ครับ
โอ้มาลูกมาอืมอ่าด้วยบุญบารมีสะสมทางบุญมาขอให้นางดวงพรดังงาพร้อมกับครอบครัว ขอให้มือโขกมือราบมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขภาพระหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะให้เจริญเจริญทำมากค่ะขืนแล้วลูกเด้อ คืออีหยังบ่สมพ่อได้ก็ให้ได้คืออีหยังบ่สมพ่อรวยก็ให้รวย ด้วยอานิสงส์ด้วยการกินการทานเคยมาร้านว่าจากกับอีพอมาบนบานฐานกล่าวนี่แหละอีพอจมปากจมคำเอออยากได้เงินจากก้อนว่าฉันจะมันทุกข์มันยากผู้ใดก็ได้เนาะเอออยากมีเงินมาให้ขึ้นจะทอนว่าฉันก็ได้ทุกข้อมูลมาปรารถนาเรียกเอานั่งรับมารับถวายพอมาบ่
จ้าปู่
อืมอ่าดีมากดีมากพร้อมกับใบถือว่าไปให้ผู้ตาแล้วเด้อด้วยแข็งแรงหลายบ่มีหยังเลยบอกเออดูนี่มันบ่อึดอยู่ก่อนเนาะเอาไปพุ่มซะเนาะอืมเนาะอืมไม่เป็นไรอ้าวให้นางดวงพรรันงามือโชคมือรับมือโชคมือไม้ถามว่านางดวงพรจะมือโชคไหมเคาะแข็งด้วยหายไปมือถามหาโชคหาเราก็ถึงจะได้โชคใหญ่ด้วยนะลูกนะเอาถึงว่าจะมาทำอีกกี่วัน
แฮงสิเอามาแล้วปู่ต้นก็สิเอาใหญ่กว่าเก่า
อืม ง่ายนะพ่อเขาอยากได้ง่ายๆนะนะลูก
จ้า
มาขักมันไงกันเนาะเออคือเอาน้ำน้ำมาน้ำให้พ่ออยู่บ่
จ้า
เออแล้วก็ต้องมาขางง่ายเนาะอืมเออตกลงโอเคกันอีกคือเก่าเนาะ
จ้า จ้า
เออฉันยาไปฉันยาเด้อฉันยาใจเด้องวดนี้เด้อฉันยาใจเก้าสิบเก้าสิบเหมือนเดิมเด้อ
จ้า
เก้าสิบ
จ้า
เออฉันยาใจเก้าสิบกับอีนั่งหลานะหูจักบ่เออพ่อก็ก็ให้ถ้าไม่มาไม่ได้พอถึงน้ำต่อหอบบ้านนะงวดนี้ถามว่าอีนางหลวงพ่อจะได้เยอะด้วยได้เก้าสิบบาทได้เก้าสิบบาทนะลูกนะได้เก้าสิบเทศแน่นอนจะได้กลับมาหาพ่ออีกนะลูกนะเข้าใจนะลูกเนาะ
จ้า จ้า
อืมน่ะเห็นบ่ยืม
ครับ
นี่ล่ะความตั้งใจนะยืมความตั้งใจมันก็ต้องทำเร็จเราอยากคิดเราอยากทางมาบ่การกินการทานคือการสะสมทางบุญเออทางไปเพื่อละเล็กละหน่อยไปยืม
ครับ ครับปู่
อืม เฮาบ่มือร้ายมือนี้เฮาอาจจะมือร้ายมือหน้าก็ได้เพราะฉะนั้นวันนี้มีแค่เก้าสิบแต่พรุ่งนี้อาจจะมีร้อยเจ็ดสิบก็ได้นะยืมนะ
ครับปู่
นี่แหละความแน่นอนคือความบ่แน่นอนจากเคยมือเก้าสิบบาทนี้มือร้อยเก้าสิบร้อยเจ็ดสิบก็ได้ยืม
ครับปู่
อืม มันเป็นจังค่ะเพราะฉะนั้นลูกร้านคอยคือคอยสั่งคอยกินคอยทานไปเพื่อปกคุ้มภายหนาวเรื่องวายตายเกิดเด้อเด้อคนเฮาอันนี้จังบ่เทียงมันทั้งขามันกับบ่ตั้งเทียงได้ยืม
ครับ
อันนี้จังบ่เทียงแค่เปปืนอยู่ทุกวันอืมนั่นน่ะคนเฮาเกิดมาเร็วกะเทาเนื้อกะเหี่ยวหนังกะยา อนการเวลาเปลี่ยนแปลงทุกวันมืออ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 ือมันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยนะอืมเพราะฉะนั้น ลูกร้านตั้งใจทำบุญนับแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปคิดดีทำดีบารมีก็จะเกิดนะลูกนะ เออดีมากได้นำพานางรำมีเก้าพนางใช่ไหม
ครับปู่
วันนี้พ่อจะแจกติ๊บแจกติ๊บนางรำไปเลยเนาะ
ครับปู่
พ่อคือแจกติ๊บนางรำมือหนึ่ง คนละเท่าไหร่รู้จักไหมคนละเก้าสิบเก้าสิบเก้าสิบ
คนละเก้าสิบ
คนละเก้าสิบนะคนละเก้าสิบไม่ใช่นะนะเก้าสิบนะนะอืมดาวบาท เก้าสิบ ให้นางรำทอนมาคนละ สิบบาท
คนละสิบบาท
อืมทอนมา อันนี้พ่อจะจ่ายเก้าสิบให้นางรำอืมเปิดประตูให้นางรำคนที่หนึ่งบอกนางรำมาพ่อจะจ่ายติ๊บให้นะลูกนะอืม
ครับปู่ พอยับไปยังไง ยับไปทางข้าง
เออนางรำมาทีละคนก็ได้ดอกห้องความมันหน่อยว่าให้คนดูน้ำหลายอืม
อ่ะนางรำขึ้นขึ้นมาคนแรกครับ ทุกคนมาครับ
ขึ้นมาทีละคนลูกขึ้นมาทีละคนนะลูกนะอืม
คนแรก คนละคนครับ เอาตังค์ทอนสิบบาทครับ
เออ ให้ว่าเจ้าภาพก็ขอให้ร่ำให้รวยนะลูกนะขอให้ถูกหวยเก้าสิบเก้าสิบเข้าใจไหมลูก
เออพอไปครับ
ได้คือแบบอืม
ขึ้นมาทีละคน
อืม
เรียงกันขึ้นมาทีละคน
มาคือมาทีละคนเด้อ
พอไปไว้ บ่ต้องปิดเลย
อืม
นั่งเลยเลย
มาเด้อนางงามหรืออืมแล้วก็บอกชื่อเสียงเลี้ยงน้ำพอน้ำ
บอกชื่อ
เอออีนางหลายคือว่าจังไดลูก
ชื่อนางวัฒนาพุทธสาวงศ์ค่ะ
นางวัฒนาบุษาวงศ์บอก
พุทธสาวงศ์จ้ะ
พุทธสาวงศ์ถามว่าผู้ขางามบ่พองามลูกงามอืม
จ้า
แล้วพ่อก็คือให้ตีความงามเก้าถือ
เก้าสิบ
เออเอาเอาเอาไปลูกเก้าสิบทอนมาสิบบาทนะลูกนะอ่าขอให้เจริญเจริญนั่งคนหนึ่งคือได้ลูกได้ผัวลูกว่าหน่วย พ่อได้ผัวลูกเรื่องว่าค่ะแม่ลูกได้ผัวลูกเนาะลูกเนาะ
จ้า
เออเพราะว่าความงามความงามใช่ความงามมันเป็นประโยชน์นะลูกเนาะ
จ้า
เท่ามาเดี๋ยวเขาถึงบังมักเอาผัวจะหน่อยแล้วลูกเด้อ โอ้ยพ่อกระดาษเนาะว่าค่ะเท่ามามันก็หมดความสวยความงามพ่อเอาจะหน่อยนะลูกเนาะเอออีนั่งนี่เอาผัวตั้งแต่สิบเจ็ดปีคนนี้
ตัวได้สิบเจ็ดปี
สิบเจ็ดสิบเจ็ด
ครับปู
เนาะ อ่าขอให้โชคดีนะลูกนะอ่าโชคมาร่ำรวยลูกผ่านไปคนที่หนึ่งเนาะ
ครับ อ่าเสร็จแล้ว
เออ
อ่าเสร็จแล้ว
ลุกไปเลย
อ่าวันนี้เหลือคนที่สอง
มาคนที่สองมา
เพราะว่าเออนางงามพอน่ะมันหลายคนเยอะ
ครับ
ต้องจัดเป็นรอบเป็นรอบ
โอนไปไหนเด้อ
จ้าจ้า
เป็นรอบเป็นรอบนะอืมมันเป็นแค่อย่างนี้
อ่าคนที่สองมาเลยครับ คนที่สอง
เออโอ้ยผู้ใดก็ได้น้องงามจะเป็นสาวอะไรยืม
ครับปู
เขามากกับแข่งขันเขายังบ่ได้ว่าน้ำดอกพ่อน่ะ
ไม่ท่านได้ลงเลยเหรอปู
ทางมัน ว่าแม่ดิ ไปไป
คนที่สอง
อีพ่อ
ผู้ที่สองมาแล้วครับปู
บอกสื่อเด้อ
เออนางงามคนที่สองชื่ออะไรลูก
ย้ำเข้าไปจัก
อ้อยทิพย์ใจหานค่ะ
อีหยังก่อ
อ้อยอ้อยทิพย์ใจหาน
ป้าไปจัดงานเถอะ โอ้ยคลิปใจห่างมาลูก
จ้า
โอ้ไปจัดงานเนาะลูกไปบังคับเอาผัวมาลูก
จ้าบังคับอยู่ยันบ่ได้จ้า
ยังไม่ได้ผัวที่พ่อผู้ขายยังไม่ได้ผัวผู้ขายไปบังคับมึงว่าเอากูมึงตาย เขาก็ได้เอามันบ่ลูกเอาข้าจะแค่พอออกช่วยเก่าชีลูก
จ้าจ้า
พ่อจะย่านคือกัน
ทอนสิบบาท
ร้อนสิ
ไหน
สิบ
ข้อสิบาทนะ
เออทอดสิบบาทแล้วลูกเด้อ
ตอนแรกว่า
โอ้ยพ่อหัวใจหัก
ครับ
โอ้ข้าจะเมียแบบนี้ระวังนะเยี่ยมเด้อพวกแกไปกินเหล้าเด้อใจเด้อนะ
ครับ ครับ บอกผู้ที่สามผมได้ไหม
จ้า
เอออาหารมือโชค
เรียกบอก
คน
มือราบ
เขาเรียก
ที่สามจ้า
โอ้เปิดใจหาย พ่อใจหายแวบ อย่างนี้เขียวพ่อกับหัวใจสะท้าน
สู่ผู้ที่หนึ่งบ่ได้บ่ปู
โอ้เหมือนกัน ผู้ที่สองมาเปิดใจหายใจหายค่ะโอ้ เยี่ยมมาเปิดใจบึกบึน
ครับ
จะเร่งปืนแม่ง มาไปนั่งนั่งคนที่สาม
เอาคนที่สามอันนี้
ชื่ออะไรลูก
อันนิพวันชัยราชจ้า
นี่พวันชัยราชเหรอลูก
จ้า
กิ้งลืมนะลูกเนาะ โอ๊ยโชคมาเนาะคุณที่ถามจะมือโชคมือรับมือโชคมือหมานะลูกนะโอ้โหอรชรอ้อนแอนนะลูกนะสวยมากอ่ะพ่อให้ติ๊บเก้าสิบนะลูกนะอืม
สิบบาท
เข้ามาสิบบาทลูก
สาธุสาธุครับ
มารับอีกแล้วลูกเด้อ
จ้า
คือได้โชคก็ดอกพ่อให้เก้าสิบแล้ว ขั้นบ่ได้นะเยี่ยม
ครับ
ไอ้ผู้ข้าตายเลยแล้วยืม
ครับ
ผู้ต่อไปค่ะ
พ่อก็ได้เนาะว่ากัน
ครับ แม่บอกผู้ที่สี่ขึ้นมาแล้วครับ
เออนางงามคนที่สี่มา
เออเรียกเจ้าลงไปแล้วบ่ขึ้นมา
ได้ถามคนแบบมันบ่เยี่ยม
สามคนละครับ
อืมเหลือเจ็ดเนาะ
ยายเกียรติปู
โอ้บ่แม่นเยี่ยม
ครับ เดี๋ยวผม
โอ้ยพ่อข้าว่าอย่างก็ว่า เออ
ที่บอกว่าคิด
เออผ่านไป เยี่ยมเยี่ยมหลงรับความงามเนาะ
ครับ ครับปู
ก็เป็นแต่ญาติกันหลงรับเรื่องเยี่ยมก็ได้เนาะ
บอกสื่อลูก
เออ นางรำคนที่เท่าไหร่ลูก
นางรำคนที่สี่ค่ะ
เออคนที่สี่ชื่ออะไรลูก
กนกเลขาวรศิลป์ค่ะ
โอ้เป็นแต่หักนะลูกเนาะ คนที่สี่เออนางอะไรนะ นางกนก
ซื้อซื้อ
บอกสื่อ กนก กนกเลขาค่ะ
กนกเลขาถามว่าดวงหนูดีไหมพ่อดีจะได้โชคได้ราบได้โชคได้หมายนะลูกนะโอ้อีนั่งก็ได้ผัวคือกัน โอ้ยพออันนี้พอพ่อจะไปนั่งเอาดอกเขามาแตงดูกันเนาะเขาแตงดูมันมาลูก
จ้า
อ้าวพ่อออกช่วยเก้าสิบ พ่อมาสิบบาท แสดงว่าพ่อได้เรียนน้ำเขาด้วย
ครับปู
เลยบ่ได้เรียนเลยค่ะ
แสดงว่าเขาไม่เก่งเนาะ เอาดีมากลูกดีมาก เยี่ยม
ครับ
จะนายว่าเยี่ยม
ครับปู
เนาะมันเปิดแค่อย่างนี้อ่ะ
ครับ
อ้าวเรื่องนางงามคนที่ห้าใช่ไหม
ครับปู
จ้า
เออเรื่องนางคนที่ห้า
บ่ซื้อ
ชื่ออะไรลูก
นิพรสีเงินค่ะ
นางนี่พอถือเงินใช่ไหมลูกถามว่าจะมือโคกมือราบมือโคกมือหมานไหมพ่อมือลูกมือแล้ววันนี้มารำได้สวยมากนะลูกนะ
ขอบคุณค่ะ
เออ สวยมากแล้วจะมารำอีกไหมลูก
มา
ไม่มาไม่ได้พ่อทำสัญญาเก้าสิบ
จ้า
โอเคนะลูกนะเก้าสิบบาทพ่อ
จ้า
สาธุสาธุปูสาธุ
ทำสัญญา เนาะให้ได้นะลูกนะ
จ้า
เออจะไปบังคับอะไรผัวมันจะย่านเขาย่านอยู่นี่ โอ้ยนั่งนั่งของมันจะมือผัวว่ะ มันไม่มาห่างไม่หมายจะคนบ่
คนที่หกครับ
เออพอเอาผัวไปบ้านก็ทำไปเท้านั่นแหละว่ากัน ว่าคือมันคนที่หกมาเริ่ม
ครับ
ได้จะหมดเรื่องหกเจ็ดแปดเก้า
ครับ
อันนี้คนที่หกนะลูกนะชื่ออะไรลูก
จินตลาชยง
อ๋อจินตลาป่ะลูก จินตลาชัยยงใช่ไหมลูก
ค่ะ
โอ้ดังมากเลยลูก ครูรู้นางอู ว่ามือผัวไม่ได้ผูกข้อตายครับ นั่งจินตลาคือลูก ชื่อจินตลาค่ะอืม จินตลาถามว่าจะได้โชคได้ลาภได้โชคได้ จะมารำให้พ่ออีกไหมลูก
ค่ะถ้าได้จะมารำ
เออมารำนะลูกนะอย่าเอาผัวมารำนะลูกนะ มาแต่เจ้าของนะลูกนะอ้าวพ่อให้คิดเก้าสิบลูก
ขอบคุณค่ะ
เอาผัวมารำมันจังไดลูก
ครับ
มันอดคิดไม่ได้
คนที่เจ็ดมาเลย
คือแค่นั้นกับพ่อปานนั้นน่ะเนาะเออเขาบ่เห็นหน้าผัวเขาพ่อบอกน้ำไหล นี่แหละ ไปได้ขาได้ยืม
ครับ
แล้วไปน้ำมูกน้ำเมียมือลูกมือเมียเป็นใจเขาบ้าง
ครับปู
เป็นใจผู้เขาเอ๋อ คนที่เจ็ด นางงามคนที่เจ็ด
สุชาดาคำรังสีค่ะ
ชื่อว่าจังไหนก็ลูก
สุชาดา
นางสุชาดาอืมโอ้นางสุชาดาบอกโอ้ บางคนคุณเพคะ เออนางสุชาดาถามว่าจะมือโชคมือรับมือโชคมือหมางมือ จะได้มารำให้พ่ออีกนะลูกนะ จะได้มารำกราบไหว้สักการะบูชากราบไหว้เธอใครเธอว่านางสุชาดา ถามว่ามือผัวหรือมือโอ้ยมือผัวคือกัน เป็นยังคือกันมือผัวลูก มันอยากได้พอว่าค่ะอือนางสุชาดาเขาแต่งมาลองบนกันว่าแต่งอยู่ตัวล่ะว่ามาแต่งอยู่มันมาลูก
จ้า
บ่ได้แนะนำเขาบ่ลูก มันมาแต่งที่หลังลูกแรงก่อน
แมนแมน
ไอ้พ่อจะมันบอกคักเนาะว่า ลูกประเทศแรกลูกกลับมาเขาเนาะแต่เขาบอกมาเอาว่าค่ะเรียกทุกขนาดแรงนะเขามา แม่เรากลับมาเตียงกันไหม โอ้ยจะขายหนาเอาอีพ่อ เอาเอาเอาที่ไปลูกเอาที่ไปก้าวขึ้นนะลูกนะ โอ้ยพ่อจะมาขายหนาตายเลย กูได้ผัวของนี่
บอกคู่ที่เปลี่ยนถึงไหม
เยี่ยม
ครับ
เพื่อจะห้ากูได้ผัวของนี่นะบัด ถ้ากูไม่เกลียดแค่ยังไงล่ะเกลียด
ครับปู
เยี่ยม
ครับ
ถ้าเขาไม่เกลียดพอจะบอกเขา
บ่เว้าแล้ว
เบาๆสิ
ค่ะ
เออหาเขาเอาเอาเอาทุ่มน้ำนึกสาวผัวเนาะ เอาคนที่แปดบอกลูก
จ้ะ
มาแล้วใช่ไหมลูก
ค่ะมาแล้วจ้ะ
ชื่ออะไรลูก
ณภาพุทธสาวงศ์จ้ะ
นางนภาพุทธถาวงศ์ถามว่านางคนนี้มีโชคมีลาภมือคอเข็นเว้นห่างมามือถามว่าดวงดีไหมก็ดวงดีอืมมาพอพอก็เรื่องดวงดี เออถามว่านางคนนี้มีผัวหรือยังมี มีกี่คน พอกระดาษ เอาละพ่อไม่เดียวก็เอาละว่าข้าง เออถามว่านางคนนี้เขามาแต่งไหมแต่งอืมได้แรงน้องเขาบ่ล่ะลูก เขามาแต่งอยู่ใช่ไหมลูก
แต่งจ้ะค่ะ
โอ้แต่งกี่บาทลูก
โอ้ย
จำไม่ได้
จำบ่ได้ละค่ะ
จำไม่ได้เขาแต่งหาที่บาท ไม่เจ้าเนาะ เอาก็ออกช่วยเขาก็ได้เก้าสิบเก้าสิบนะลูกนะโอ้ยพอออกช่วยก็จำได้แล้วหาที่บาทว่ากัน ป่านที่พอออกช่วยเก่าถือได้ตื่มแล้วลูกเนาะ บ่เป็นหยังลูกบ่เป็นหยัง เขาได้กำไรอยู่แล้วเนาะ มันแรงน้ำเขาก็ยังได้กำไรอยู่ บ่คือยืมแรงน้ำเมีย ยืมแรงน้ำเขาลูก
ครับปู
เขาก็แตงจากบาทเสียตื่มยืม
ครับ
เนาะ
สุดท้ายเลย
อ้าวอันนี้นางรำคนที่เก้าขึ้นมาแรงถูก
มาแล้วค่ะ
ชื่ออะไรลูก
นภารัตน์บุญก้อน
โอ้ นภารัตน์บอกลูก
จ้า
โอ้ก็เป็นแต่ยานนะเนาะ คือเข่งขึง ตั้งสมาธิก็เลิกบัด เออเออนางอะไรนะลูก
นภารัตน์ค่ะ
นางนภารัตน์ถามว่าจะมือโชคมือราบมือโชคมือหมานมือลูกเคาะเข็มเว้นห่างไม่มืออืมเพราะทุกอย่างเขากลัวเราหมดอืม แต่ผัวกับญาติเท่านั้นลูกเนาะ มันเหมือนบ่พอ ถามว่านางคนนี้เออมือผัวยังมือแล้วค่ะอืมแล้วผัวย่านเฮาไหมไม่ค่ะมือจะเฮาย่านมัน เว้าแหงไม่ได้นะเพราะมันจะเจ็บ มาคักมาเหนื่อยนะลูกเนาะ เอออันอีนางหนึ่งได้ค่าดอกแค่บาทเนาะเอาเพราะมันแรงน้ำเขาอีกคืออะไร
<laughs>
โอ้บ่ได้แรงกับพ่อฮะบอกฮะว่าแล้วก็ขายหน้าขายตาแล้วก็ว่ากันขายหน้าขายตาออกกล้องออกคลิปแล้วพอแล้วปาก
อืม
ขักเนี่ยเนาะหาขายหน้าขายตาเออนางคนนี้ได้ผัวแล้วเนาะเอาได้ผัวพ่อกับว่าตีแล้วเด้อว่าจะมารับให้พ่อเบิ่งเนาะ
จ้าจ้า
เออไม่เป็นไรลูกอืมทำดีขึ้นดีทำดีบารมีก็จะได้เกิดเนาะลูกเนาะเอาคุยนัวหัวมากับลูกหลานเอาไปติ๊บเก้าสิบเก้าสิบนะลูกนะ
สาธุสาธุ
อาให้มือโขกมือหลักมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขะพละหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะอาเจริญเจริญอืมนั่นตัวเรื่อง
ครับปู
ขั้นบ่เบากับบ่ได้หัวเรื่อง
ครับ
ขั้นบ่ได้ผัวกับบ่มือลูกเรื่อง
ครับ
มันเป็นแค่อย่างนั้นเด้ออืมร้องเบิ่งโลดอืมผู้ใดบ่มีผัวจ้างกับบ่ได้ลูกแม่นบ่ลืม
ครับปู
เชื่อพอบ่ลืม
ครับ
แม่นอีหลีอืมมันถูกต้องคองรำเนาะลูกเนาะเออวันนี้นางรำได้มารำกราบคารวะถึงหอปู่คือพระเขาเรียกชื่อเก้าเก้าแปดเรียกชื่อเก้าเก้าแปดคือว่าเออเป็นบุญบารมีหลายเนาะอืมอ้าวมือนี้พ่อก็คือให้โชคให้ราบไปนางรำก็ได้คนละเก้าคลิปนางรำหมดก่อนพ่อก็ให้เก้าคลิปข้ามพ่อให้เกิดคลิปปัจจุบันทำเอียงนะเรื่อง
ครับ ครับปู
พ่อก็เลยได้ให้เก้าคลิปน้ำกันหมดนั่นแหละอืมเก้าคลิปน้ำกันหมดนั่นแหละเอามาอย่างเราหมดกว่า
เก้าสิบเบิดติปู
เออหากกูซื้อเก้าคลิปหมดกูจ้างว่าถูกคือเกิดคลิปดีกว่า เก้าคลิปหมดว่าใช่เรื่องให้มันได้เท่ากันไงเก้าคลิปเก้าคลิปเนาะเออลูกร้านก็คือจะมารำสักการะกราบไหว้คือเก่าเนาะอืมอ่ะหมดยังหมดยังหมดยัง
ครับปู หมดแล้วครับปู
หมดแล้วเนาะ
ครับ
อืมอ้าวขออวยพรให้ลูกร้านอืมคือมารวมบุญมารำถวายมือนี้พร้อมกับเจ้าภาพคือนางรวมพรดังงาดังงาใช่ไหมลูก
ครับปู
เออให้มือโชคมือรับมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาพระหึงๆแล้วก็รวยนะลูกเจริญเจริญลูก
สาธุสาธุเพิ่นมีโชคมีมานครับเพิ่นอ่าแต่งวดก่อนครับคุณแม่เพิ่นมาธุระอ่ากับเอ่อทางญาติเพิ่นครับเพิ่นก็เลยแวะมาหอปู่ชีปะขาวหอปู่ตาครับเพิ่นก็ได้มาอ่าขอพรอ่าปู่เว้าขึ้นที่แรกก็นางขาเหียนครับเมื่อคืนนี่ไปจำศีลว่าซั่นนางขาเหียนนี่โกนเสียงโกนนางขาเหียนนี่โกนพี่พี่ก็ยิงปืนใส่หอปู่นี่ล่ะคือบ้านปู่นี่ล่ะบ้านปู่ก็เก้าเจ็ดเจ็ดโอ้เก้าเก้าเจ็ดครับบ้านปู่หอปู่ก็คือเก้าเก้าเจ็ดหอปู่ตาครับ อืมเก้าเก้าเจ็ดครับผมอ่ะก็ฟังดีๆเสียงกลของนางขาเหียนยิงปืนใส่บ้านปู่ตาว่าซั่นว่าครับผมก็พิจารณาดีๆกับฟังคำบอกคำจาของปู่แล้วก็ไปพิจารณาครับฟังคำเว้าดีๆเนาะครับเนาะครับสำหรับคุณแม่ดวงพรนะครับเนาะได้สัญญาใจกับปู่ครับที่เอ่อนำนางนำมามื้อนี้ครับ เอฟ ซี อยู่ทั้งจังหวัดนครพนมครับปู่ตาให้สัญญาใจให้สัญญาใจกับพ่อได้บ่อีหลาที่มีโชคใหญ่ว่าซั่นว่าว่าคุณแม่ท่านนี้ครับเพิ่นจะมีโชคใหญ่ได้หลายกว่าเก่าคักว่าซั่นว่าครับปู่ให้สัญญาใจเก้ สิบ กับคุณแม่ดวงพรนะครับเด้อเก้าสิบ
เฮ็ดจั่งใดก็ได้กลับมา ก็บ่แน่เนาะค่ะ
เฮ็ดจังไดก็ได้กลับมาครับระวังหกสิบพร้อม
ค่ะ
ครับระวังหรือว่าศูนย์เก้าพร้อมครับเก้าศูนย์ หกสิบนี่แหละครับก็พิจารณาดีปูทั้งเว้าทั้งหัวครับก็เว้าดีๆพิจารณาคักๆเลยครับเด้อ ครับปูให้คุณแม่ดวงพรสัญญาใจเก้าสิบบาทพร้อมกับให้นางรำ
ค่ะ
ครับ ปูให้เก้าสิบ ให้คนละเก้าสิบแต่ว่าให้ธนบัตรแบงค์ร้อยครับให้ทอนคนละสิบบาทคือเก่าครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี ก็พิจารณาดีเด้อครับเด้อนี่ล่ะแอดยิมก็ของใจอยู่ให้ร้อยนึงแต่ว่าให้ปูให้คนละเก้าสิบ
ค่ะ สิบบาทปู่อาจจะมีความหมายเนาะค่ะเพราะว่านางรำคนใดมาก็ให้ทอนแต่สิบบาทสิบบาทค่ะ
ครับ ให้ทอนละสิบบาทไหมครับสองสุดนะครับเด้อ
ค่ะ ค่ะ ปู่เราก็อาจจะบอกตรงตรงก็ได้เนาะค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมเอาเนาะค่ะ
ครับเฮาก็ไปหยิบไปหาสลากกินแบ่งรัฐบาลหนึ่งศูนย์ไว้นำแน่
ค่ะ
กันไว้เด้อครับกันไว้ครับกันไว้บ่เสียหายอันใดครับเฮาบ่หยิบ
ค่ะ ค่ะ
เฮาก็หยิบน้อยๆพอได้เป็นทุนเป็นฮ้อน
ค่ะ
ครับผมอ่าครับเพราะว่าทั้งช่องก็คิดนำพ่อแม่พี่น้องสายบุญคือกันอ่าทั้งช่องก็อยาก ถามปู่ให้ เอฟ ซี ได้ลงทุนหน่อยที่สุดเนาะแตงโมเนาะครับแต่ว่าบางเทื่อปู่เฮาก็ มีแนวจำเป็น
ค่ะ
ครับ คันปู่เฮาสิบอกหกตัวก็บอกได้ ครับแต่ว่าปู่ก็มีแนวจำเป็นเนาะครับเนาะก็คือว่านั่นละครับคันปู่บอกบ่ทุกตัวครับอ่าอาจตัวเลขอาจจะเปลี่ยนจังซั่นนะครับอ่าครับ เอฟ ซี ก็พิจารณาเบิ่งครับสำหรับให้นางรำก็คือให้หนึ่งร้อยบาทแต่ว่าทอนคนละ สิบบาทให้ทอนคนละสิบบาทคือชุดก่อนเลยครับ
ค่ะ
ฝันเมื่อคืนนี้ว่าได้ซื้อไก่ตัวผู้ตัวสีขาวหนึ่งตัวจ้างามครับอ่ะ เอฟ ซี ครับได้ตัวดีๆฝันว่าปูชีพขาวปูตาไปให้โชคกับอ่า ส่งข่าวบอกมาทางช่องน้ำเนยครับเด้ออ่าเพราะว่าทางช่องก็สิได้แบ่งปันให้ เอฟ ซี สายบุญของปูคือกันครับผมครับสำหรับอ่าปูบอกว่าก็ให้นางรำก็มีหนึ่งเก้าศูนย์ หนึ่งเจ็ดศูนย์นี่แหละครับประมาณนั้น เอฟ ซี นครพนมแล้วก็ครับอ่า
ค่ะ ค่ะ ยิ้มอย่าลืมเด้อค่ะ เพราะว่านางรำคนที่หนึ่งนี่ ปู่ให้เอาว่าเอาผัวแต่สิบเจ็ดปีค่ะ
โอ้นางรำคนที่หนึ่งปูให้เอาผัวตั้งแต่สิบเจ็ดปี
ค่ะ
ครับผม
แต่ว่านางรำคนที่แปดนี่ ปู่ช่วยค่าดองห้าสิบ
โอ้นางรำคนที่แปดปูซอยค่าดองห้าสิบบาท
ค่ะ
ครับผม
ก็พินิจพิจารณาเบิ่งอาจจะเป็นอาหารรายวันจั่งซี้ก็ได้เนาะค่ะ
ครับ โอ้ได้ค่าดองห้าสิบแต่ว่าปูปูเลยซอยเก้าสิบ ปูว่านางรำนางรำคนที่แปดบ่เหรอ
ค่ะ
เอ่อได้ค่าดองห้าสิบปูเลยเอ้าพอซอยให้ไปเก้าสิบจังซี่นะ
ค่ะค่ะก็ได้ทอนสิบบาทคือเก่าล่ะค่ะ <chuckles>
ครับครับ ก็ได้ทอนสิบบาทคือเก่า
ค่ะ
ครับผม เอฟ ซี กับพิจารณาดีๆทุกคำบอกคำจาของปูมีรางวัลครับผมก็มีเมื่อนี้ก็มี
ค่ะ
เอฟ ซี มามากมายนะครับเนาะที่ติดต่อมาทางช่องแอดแอดก็ได้จัดคิวให้
ค่ะ
ครับว่าให้มาวันที่ยี่สิบแปด
ค่ะ
ครับให้มาพร้อมกันบางเทื่ออ่า เอฟ ซี บางท่านก็มาก็แบบว่าบ่ได้นัดหมายครับอาจจะบ่พอปู่เฮา
ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ภารกิจปู่หลายค่ะ
ครับ ครับเพราะว่าปู่เพิ่นก็ไปเฮ็ดธุระเนาะครับเนาะเพิ่นก็ไปสร้างหลายวัดหลายว่า
ค่ะ ค่ะ
ครับผมแล้วก็ส่วนมากก็ช่วงนี้ก็อยู่วัดอ่า สานุศาสตร์วรารามครับที่
สาสนุบุญค่ะ
โอสาธนุบลครับสาธนุบลวรารามเนาะครับเนาะที่แม่ครู่เพิ่นไปประจำศีลอยู่เป็นประจำ
ค่ะ
ครับก็เพื่อเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างก็เพื่อ เอฟ ซี แหละครับเพราะว่า เอฟ ซี ร่วมบุญมาเด้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างมาครับแม่ครู่ก็ต้องเฮ็ดจังไดครับที่ตัวเลขของอ่าองค์ปู่ชีพขาวปู่ตาเฮาสิเข้าครับโชคโชคมันๆทั้งช่องกราบขอสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ